สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล ฮัลโหล one two three one two three เอ่อ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นหกค่ำเดือนเจ็ดปีมะโรง วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยนะ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้นะครับ เอ่อ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าท่านใดสนใจจะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลต่างๆนะครับ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลยนะ เอ่อ วันนี้พูดถึงในเรื่องของความฝันขึ้นหกค่ำนะตัวความฝันไม่ได้แปลว่าดีหรือร้ายประการใดก็จัดอยู่ในความฝันที่เชื่อบ่ได้กานะ วันนี้ถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่ไม่ควรไปเล่าให้ใครฟัง เก็บไว้เป็นความลับนะ ถ้ายิ่งคุณฝันถึงตัวเลขเรื่องราวต่างๆ คุณต้องค่อยๆดู ค่อยๆแกะมาทีละนิดทีละนิด เออ บุคคลอยู่กี่คน เขาทำอะไร เขาอยู่บนหรืออยู่ล่าง ความฝันเนี่ยมันบอกได้ขนาดนั้นเลยนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะ บอกได้ทั้งบนและล่าง <laughs> ไม่รู้แต่ละคนก็ฝันแล้วแต่คุณตีกันนะ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคาร มีทุกข์มากสระหัวใหม่วันอังคารชนะศัตรู ตัดผมใหม่วันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ นะ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ย ถือว่าพัดพรากที่อยู่ในดวงชะตา นะครับโอเคนะคะคือป้าคือแป๊บหนึ่งโอ้ย นะอันนี้ก็ เอออาจารย์ได้ทำคลิป เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเออแต่บางที ปล่อยดึกปล่อยช้าไปนะ บางทีคุณดูไม่ทัน นะแล้วคุณมาดูใหม่ก็ได้ นะเออเดี๋ยวอาจารย์ค่อยไปโพสต์ไว้ใน Facebook นะแต่บางทีมัน โพสต์ไม่ทัน <laughs> พอว่าไปนะคุณไปดูตัวเลขอยู่ในนั้นเป๊ะๆเลขเบิ้ลเนี่ยมันชัดเจนนะเลขเบิ้ลมันมีไม่กี่ตัว เออมีไม่ไม่กี่ตัวนะครับและตัวเลขเดิมๆเนี่ยนะเจ็ดแปดเก้าเนี่ยยังมาอยู่ นะครับเออเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย นะก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จนะครับโชคลาภก็จะมาจาก ทาง ทิศตะวันออก นะครับ อันนี้มาพูดถึงการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว นะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์สั่น กระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ ปัง นะ ได้เซียมซีใบที่แปดสิบหก โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยนะครับเกิดความเปลี่ยนแปลง นะตลอดเวลาไม่หยุดนิ่งนะครับ ราวกับคลื่นลม นะมาเป็นระลอกระลอกแม่ แม่ มาขนาดนี้แล้ว เล่นซะหน่อย ลมโบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผัดกันผัดกัน ลม <laughs> คงเหมือนคนยิงมุกมานะ เออให้ระวังความยากลำบากจะถาโถมเข้ามา คุณจะต้องมีความหนักแน่นมั่นคงอยู่ในศีลในธรรม คุณสามารถผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้ นะคือคนที่อยู่ในศีลในธรรมเนี่ย นะครับสวดมนต์ไหว้พระตลอดรักษาศีล ห้าข้อให้ได้เนี่ยนะ คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ แน่นอน นะครับเพราะอะไร คุณตกน้ำไป น้ำมันไม่มีน้ำมันแห้ง เออตกไฟไปไฟมันไม่ติด เพราะมันไม่มีเชื้อเพลิง <laughs> ไม้ก็เปียก <laughs> จุดไม่ติด <laughs> <laughs> อันนี้ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ อ่าสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะมีอุปสรรคนะครับเออท่านต้องอดทนนะ ในเรื่องความรักยังไม่ค่อยดีนะครับธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ก็จะมีผลกำไร นะจะมีผลกำไรพูดถึงในเรื่องของสุขภาพเนี่ย นะครับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ก็ต้องอดทน ในการรักษาโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับหัวใจท้องเนื้องอก นะครับการสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้คุณต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง นะพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบของท่านก็ถือว่าไม่ดี นะท่านจะต้องตั้งใจให้มากยิ่งขึ้น ในเรื่องของคะแนนสอบ นะครับเออนะร้านเราโกงมาแล้วเออเราโกงตีจูเอียะ นะก็ขอให้ประทานพรนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับของมฤคผาดาวเนี่ยที่ดูคลิปนี้อยู่ ไม่ว่าอธิษฐานขอพรอะไรกับเหล่าโกงเหล่าโกงประทานพรให้หมด เออสมหวังเรื่องงานสมหวังเรื่องเงินสมหวังเรื่องความรักสมหวังเรื่องโชคลาภธุรกิจการงานลงทุน สำเร็จหมด รวมถึงนะครับขายขายที่ขายทางหรือเป็นนายหน้า ขอให้สมหวังได้รับเงินค่านายหน้า สี่ร้อยล้าน <laughs> แหม เออเรื่องจริงนะภายในเจ็ดวันสำเร็จเลย เออเรื่องจริงภายในเจ็ดวันนะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงในเรื่องของ ตามลา ดวงตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นเนี่ยนะให้เว้นสีเหลืองเหลืองไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีชมพูสีม่วงสีส้มสีดำเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้เนี่ยนะก็คือ สีส้มนะครับสีหมากสุก นะทิศที่ดีก็คือทิศตะวันตกทิศที่ไม่ดีก็คือทิศตะวันออก นะเฉพาะในวันนี้ นะครับเออนะเพราะฉะนั้นถ้าดวงชะตาตาม ธาตุเนี่ย ธาตุต่างๆเนี่ยมันไม่ไม่เหมือนกัน นะครับเออถ้าเวลาอาจารย์จะดูดวงชะตาให้คุณเนี่ยถ้าคุณ ใช้แพ็กเกจดูแบบละเอียดนะ อาจารย์ก็จะดูให้กับคุณเนี่ย นะทุกศาสตร์ นะครับ ทั้งไทยทั้งจีนก็จะบอกไป ว่าตกลงคุณเป็นธาตุอะไรกันแน่ เออควรเสริมธาตุอะไรซึ่งอุปถัมภ์ส่งเสริมด้านการเงิน นะ บางคนเนี่ยเป็นคนที่ เกิดธาตุไฟใช่ไหม อยู่ราศีสิงห์ฮะ ธาตุไฟ เออแต่พอไปผูกดวงจีนมาคุณไม่ใช่ธาตุไฟ คุณเป็นธาตุน้ำนะมันก็อีกเรื่องหนึ่งหรือถ้าคุณเป็นไฟ ก็ดีเต็มที่ส่งเสริม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณมาดูดวงกับอาจารย์อาจารย์จะดูให้กับคุณในอย่างละเอียดยิบ แล้วบอกให้เป็นวันๆเลย นะครับแม่นที่สุดในสามโลก หลายคนบอกเนี่ยอาจารย์ทายรายวันเนี่ยแม่นมากๆและตรงตามที่พยากรณ์ด้วยโอ้โห ขอบคุณมากเลยนะเออขนลุกเลยทีนี้ แม่นที่สุดในสามโลก อันนี้มาพูดถึงตัวเลขนำโชค ก็จะมีเลขเจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าแปด นะครับมาพูดถึงทุกคนเกิดวันอังคารเนี่ยคนวันอังคารเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากนะ ในทุกด้านถ้าคุณจะทำอะไรคุณจะทำให้เต็มที่ นะครับประสบความสำเร็จต่อมาคนเกิดพุธกลางวันเนี่ยปัญหาสุขภาพคุณต้องระวัง เกี่ยวข้องกับช่องปาก เหงือกและฟันร้อนใน ระบบทางเดินอาหารโรคกระเพาะนะ ต่อมาคนเกิดวันเสาร์ ถือว่าเจ้าชะตาจะการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี นะครับเอ่อนะให้การเคารพยับนับถือคุณเป็นอย่างดีให้คุณเป็นผู้นำนะ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสเนี่ยความรู้ความสามารถวิชาการของเจ้าชะตาส่งผลให้เป็นที่ยอมรับนะครับ ถึงรายได้ผลประโยชน์ที่ดีเข้ามาของคุณเนี่ยอย่างเต็มที่ นะ ต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางคืนนะครับความคลั่งไคล้ศรัทธาในเรื่องต่างๆเนี่ยถ้าคุณได้ลองเชื่ออย่างเต็มที่คุณก็จะเชื่อแบบ ชนิดที่ว่าคนอื่นมาคัดค้านเนี่ยได้ยาก นะคุณจะมีความเชื่อเป็นของตัวเองและดวงคุณมีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินเงินทองมั่นคง ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยนะครับคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะ ในเรื่องของการหารายได้ต่างๆนู่นนี่นั่น ซึ่งมีเข้ามานะครับก็ขอให้คุณขยันและทำให้ดีที่สุด ต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาจะรับการสนับสนุนที่ดี ประสบความสำเร็จมีโชคลาภนะ ต่อมาคนเกิดวัน จันทร์ไม่ดีนะครับเอ่อผู้หญิงหรือว่าผู้ชายลักษณะคล้ายผู้หญิงเนี่ย จะสร้างความเสียหายให้กับคุณ นะให้ระวังถูก หลอกนะครับเอ่อตกน้ำตกท่าเชื่อคนง่ายเนี่ย คุณต้องระวังไว้นิดหนึ่ง อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีดีนะครับเอ่อระหว่างรถไฟมานะ ปูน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  ฉึกชักฉึกชัก อันนี้ก็ วันอังคารที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับดาว อังคารเสียนะแต่อังคารจะเสียถึง ช่วงเวลาสองทุ่ม นะพอหลังสองทุ่มไปแล้วอังคารดีไม่มีปัญหาแต่ให้คุณไประวัง เรื่องคำพูดคำจาแทน นะครับต้องใจเย็นนะ และดาวจันทร์ย้ายช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีเนี่ยเข้าสู่ราศีสิงห์ เล็งชาวลัคนาราศีกุม มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารนะครับมีลาภปาก นะแต่ดาวจันทร์วันนี้เป็นกาลกินีจรหนึ่งวัน เพราะให้ระวังความเสียหาย อย่างน้อยๆมีดบาดกระดาษบาด นะ ประตูหนีบโอ้โห ทุกวันนี้เนี่ยนะกลัวมาก กลัวประตูหนีบครับกลัวประตูหนีบครับ เออไม่อยากโดนเลย <laughs> จำฝังใจนะ ม่วงไปหมด อันนี้ บอกไปแล้วนะครับ ต่อมามาถึง ระบบ มหาเวทดูดดาวนะครับเออ วันนี้วันที่สิบเอ็ด นะ วันม้าไม่ถูกกับหนู นะครับวันนี้ไม่เหมาะกับการขุดบ่อน้ำเดินเรือ นะครับแล้วก็หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบครกเตาไฟ ห้องนอนเพราะอาจเกิดอุบัติเหตุนะครับ วันนี้เหมาะกับกิจกรรมรับตำแหน่งนะขอบุตร นะครับตั้งเสา ตั้งคานได้ ขุดดินฝังศพซ่อมแซมแต่งงาน แล้วก็เดินทางได้ นะครับเออเดินทางได้ แล้วก็ ทิศที่ดีก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศมงคล ทิศโชคลาภคือตะวันตก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะไปเสี่ยงโชคเนี่ย ถ้าโชคลาภวันนี้ ไม่รู้ว่าคุณจะไปเสี่ยงโชคลาภอะไรก็ไม่รู้นะ ตัวเลขของคุณก็จะมีห้าสองสี่ เออไม่รู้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  <laughs> ถือว่าไม่ได้พูด ช่วงเวลาที่ดีก็คือ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามโมง หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม สีเสริมประจำวัน แดง ส้ม ชมลูม่วงนะ สีโชคลาภคือสีฟ้า น้ำเงิน แล้วก็สีดำเออ สีดำนะ อันนี้ ต่อมา หายใจแทบไม่ทันคนมันแก่นะเดี๋ยวก่อน ขอเจียจุ้ยกัน เออ เจียจุย ถ้าเจียโกปีตอนนี้ก็ ไม่ต้องนอน <laughs> ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน <laughs> ตาแข็งเลยนะ คืออาจารย์จะมี limit เป็นของตัวเองอะ เออมี limit เป็นของตัวเองมีกฎเกณฑ์ต่างๆแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ ถ้าเวลาถ้าจะกินกาแฟสดที่เข้มๆเนี่ย ห้ามกินเกินบ่ายสามโมง เออเนี่ยห้ามกินเกินบ่ายสามโมงนี่คือตั้งกฎไว้กับตัวเองเลย เออเพราะว่า ถ้ากิน ก่อนสามโมงสบายสบายจะหลับนอนสบายเพราะคาเฟอีนมันยังอยู่ในกระแสเลือดเนี่ย เออเวลากว่ามันจะผ่านไปหลายชั่วโมงใช่ไหม แล้วก็เยี่ยวอะไรออกไปกินน้องกินน้ำอะไรเงี้ยนะมันก็ระบายไปใช่ไหม แต่ถ้ากินหลังบ่ายหลังบ่ายสามโมงเนี้ยสามโมงสี่โมงเย็นเนี่ยทีนี้แหละ ไม่ต้อง <laughs> ตาแข็งยันเที่ยงคืนตีหนึ่ง อันนี้คือเรื่องจริงนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องตั้งกฎเกณฑ์ไว้เลยห้ามกินเกินบ่ายสามโมง ถ้าบ่ายสามโมงยังพอทำเนาถูถูไถไถไปได้ <laughs> แต่ถ้าเลยหลังจากนั้นเนี่ยมัน ไม่หลับแล้วทีนี้ เออ อันนี้ต่อมามาพูดถึงตามราศีจากเริ่มเมษ คนราศีเมษดวงคุณดาวเสาร์วันนี้ก็อยู่ลาภะงานดีครับ มีคนเกลียวเกรงใจเรื่องงานคุณดาวประจำตัววันนี้คุณก็จะมีบริวารช่วยเหลือสนับสนุน การเงินคุณอาจจะต้องเหนื่อยในการหาเงินหาทองต้องขยัน นะมีโอกาสได้เงินเยอะนะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ดาว ดาวศุกร์ดับอยู่นะ ต้องเตือนอีกเออมันก็คือสิบเอ็ดเนี่ยนะดาวศุกร์ดับ ก็ให้คุณสังเกตเอาทั้งสิบสองราศี จะดีหรือร้ายจะหนักจะเบาก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วกันนะ เออไม่อยากทายอะไรมากเพราะถ้าทายหนักๆมักมักจะแม่น <laughs> จะไม่ไม่ทายขนาดนั้นให้ระวังนิดนึงเรื่องเงินเรื่องทองชาวราศี เมษ ต่อมาชาวราศีพฤษภ คนราศีพฤษภเนี่ยดวงมันจะส่งผลกับคุณเนี่ย คุณอาจจะเหนื่อยเบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดังใจและวันดาวดับคุณไปจนถึงสิบห้าเนี่ยนะคุณต้องดูแลตัวเองนะ อย่าไปที่อาโคจรอย่าไปที่มืด อย่าไปทางตันอย่าไปทำอะไรซึ่งไม่ดี นะให้สวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้จะดีที่สุดให้ระวังอาริศัตรูหรือกรรมเก่าถึงตัวของชาวราศีพฤษภนะครับ เออแหมบอกแล้วไม่อยากพูดเลยโอ้ย จริงเลยไม่มีปัญหาคุณผ่านเพราะคุณมีพฤหัสช่วยเออ นะถ้าพฤหัสอยู่คุณไม่ต้องห่วงคุณแคล้วคลาดปลอดภัย พุธคุณการเงินวันนี้เป็นอย่างไรจะได้เงินจากทางไกลนะ ต่อมาชาวราศี เมถุน คนเมถุนเนี่ยดวงคุณเนี่ยนะครับคือดาวศุกร์ ดับก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับคุณมากอะนะ ชิวๆ ให้คุณเนี่ยนะครับสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเข้าไว้ดีที่สุดแต่ก็ระวังเรื่องบุตรและบริวารนิดนึง นะครับเอ่อส่วนด้านการเงิน ของคุณก็ จะมีรายจ่ายนะ ในดวงชะตาต้องวางแผนด้านการเงินให้ดี ต่อมาชาวราศีกรกฎคนกรกฎดวงคุณเนี่ย นะครับก็ระวังเอกสารสัญญาคำพูดการงานคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับส่วนการเงินก็จะได้เงินรับเงินได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน นะความรักจังหวะช่วงช่วงนี้เนี่ยยังไม่ค่อยดีนะครับ ต่อมาชาวราศีสิงห์ <coughs> คนราศีสิงห์เนี่ยดวงคุณด้านการงานเนี่ยต้องระวัง ไปถึงสิบห้า คุณระวังเรื่องงาน ระวังเรื่องเพื่อนสังคม นะครับโน่นนี่นั่นนะแต่การเงินของคุณก็ถือว่าจะได้จากทางไกล นะครับ ส่วนความรักยังเป็นมรณะอยู่ นะให้ตรวจสอบทรัพย์สินของคุณให้ดีนะ ต่อมา <coughs> ชาวราศีกัน นะ คนลัคนาราศีกันเนี่ยถือว่าชีวิตคุณเนี่ยดาวพุธคุณเป็นเกษตร การงานคุณเริ่มดีขึ้น บางคนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ย นาดาวศุกร์อยู่สู่พระเพราะฉะนั้นคนกันเนี่ยคุณต้องระวังถึงสิบห้า เรื่องเงิน เรื่องชื่อเสียงเครดิตเรื่องผู้ใหญ่ ต้องระวังนิดนึง นะครับเอ่อต่อมาชาวราศีตุล คนตุลเนี่ยเรื่องการงานเนี่ยนะครับจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารด้านการงาน นะครับส่วนการเงินก็จะรับเงินอย่างเต็มที่เหมือนกัน นะส่วนดาวศุกร์คนตุลต้องระวังนะการเดินทางไปไหนต่างๆเนี่ยนะครับไม่ควรไปที่อาโคจรนะ เออแล้วก็ไม่ไม่ไม่ควรไปที่มืดนะควรอยู่ที่ที่มีแสงสว่าง นะครับถึงจะดีแล้วก็สวดมนต์พระเข้าไว้ นะเพื่อเสริมดวงชะตานะครับ ต่อมาชาวราศี <coughs> พิจิกเนี่ยนะ คนราศีพิจิกถือว่าชีวิตคุณด้านการงานดาวอาทิตย์ดีครับได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน ส่วนการเงินคุณก็ได้เงินได้ทอง ดาวประจำตัวคุณยังเป็นอริให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคนะครับ คำพูดคำจาก็ต้องระมัดระวังนะ ต่อมาชาวราศี ธนูคนธนูในชีวิตคุณเนี่ยสัญญามาแล้วนะครับคู่สัญญาคุณเป็นเกษตรเนี่ยไม่ธรรมดานะสัญญาเนี่ยคุณ อาจจะได้หลายล้านประสบความสำเร็จก็ขอให้คุณโชคดี นะได้เงินได้ทอง ต่อมาชาวราศีมังกร คนราศีมังกรดวงคุณเนี่ยให้ระวังในเรื่องของบุตรบริวาร สิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของงานจะมีปัญหานะ เอกสารต้องระวังด้วย แล้วไม่ควรใช้อารมณ์ นะครับอาจจะเกิดปัญหาได้นะ ต่อมาชาวราศีกุม คนกุมเนี่ยเรื่องครอบครัว ทรัพย์สิน นะครับเออนู่นนี่นั่นนะคุณต้องระวังนิดนึง ส่วนการงานเนี่ยนะครับดาวอังคารคุณวันนี้ก็ถือว่ามีบริวารช่วยเหลือ สนับสนุนด้านงานได้ นะส่วนดาวการเงินพฤหัสก็จะมีเงินเข้าบ้านดีไม่มีปัญหาอุปสรรคนะครับ เอ่อให้ระวังดาวศุกร์นิดนึงดาวอุปสรรค ต่อมาชาวราศีมีนคนลัคนาราศีมีนเนี่ยถือว่าชีวิตคุณเนี่ยดาวพระราหูกุมรัก วันนี้ของคุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีเงินเข้ามานะครับการเงินคุณก็ดีอย่างเต็มที่นะคนมีเนี่ยต้องมูนะครับมูให้เต็มที่ สวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ นะให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงสังคม นะครับเพื่อนทางไกลนิดนึง อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับ ออของมีนส่วนความรักในคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีในดวงชะตาของคุณ นะโอเคนะครับอันนี้ครบแล้วในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์ โดยละเอียดนะครับเสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ได้เลย นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ